จากการสืบสวนสอบสวนที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะขอนำเสนอโดยย่อด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง เวลาที่เกิดเหตุ เวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป คือช่วงเวลาระหว่าง เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่น้องชมพู่ดูคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นคลิปสุดท้าย จนกระทั่งเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที อ้างอิงจากข้อมูลโทรศัพท์ที่พี่สาวของน้องชมพู่ใช้ เฟซบุ๊ก เป็นเวลาสุดท้าย ก่อนจะพบว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไปในช่วงเวลานี้ สอง เวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิต จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรได้มีความเห็นว่า ได้ประเมินจากสภาพการเน่าของศพที่พบว่าอวัยวะภายในเริ่มเน่าอย่างชัดเจน และพบว่ามีหนอนแมลงวันขนาดเป็นมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตรชอนไชอยู่บริเวณปาก รูจมูก และซอกคอของน้องชมพู่ น้องชมพู่จึงน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เป็นห้วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจากการสอบปากคำนักกีฏวิทยาที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหนอนและแมลง ได้ให้ความเห็นว่าหนอนที่อยู่ในศพของน้องชมพู่ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตร เน้นนะครับ ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตรในวันที่ สิบห้า มิใช่วันที่ สิบสี่ พฤษภาวันที่พบศพ นักกีตะบอกว่าหนอนนั้นเนี่ยอยู่ในระยะที่สาม ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย จึงได้วิเคราะห์ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อย สาม วัน ซึ่งเมื่อนับย้อนหลังไป ช่วงเวลาดังกล่าวก็จะอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบสอง พฤษภา ซึ่งอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันกับที่แพทย์ผู้ชันสูตรได้สันนิษฐานไว้ และจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ได้จำลองการเน่าของเนื้อหมู เพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเติบโตของหนอนบริเวณดังกล่าว จึงพบว่าบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟจะมีอัตราเร่งในการเน่ามากกว่าปกติ เพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์มากกว่าด้านล่าง และจากการนำหนอนที่จำลองได้ไปส่งตรวจพิสูจน์ พบว่าเป็นแมลงวันหัวเขียวชนิดเฮมิไพเรเลีย ซึ่งการเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าวจะมีความยาวเข้าสู่ระดับเซนติเมตร ตั้งแต่วางไข่เป็นเวลา สามสิบสาม ชั่วโมง ซึ่งวิเคราะห์จากการทดลองนี้แล้ว น้องชมพู่จะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง ไปจนถึงช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม ซึ่งก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานของแพทย์ผู้ชันสูตร จึงเชื่อได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบสอง พฤษภา เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เป็นห้วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม สาเหตุการเสียชีวิต จากสภาพศพของน้องชมพู่ พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด แต่ไม่พบว่ามีบาดแผลใดทำอันตรายได้ถึงชีวิต และไม่พบบาดแผลการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย จากรายงานการชันสูตรของแพทย์ระบุว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเน่า แต่จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรเพิ่มเติมนั้น แพทย์ได้ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูงที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังน้อยกว่าอวัยวะภายใน สาเหตุมาจากที่ผิวหนังขาดน้ำ ทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ประกอบกับการตรวจไม่พบอาหารในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น และในส่วนของลำไส้เล็กนั้นมีการบิดตัวอีกด้วย แต่จากการพบของเหลว สิบ ซีซี ในกระเพาะอาหารนั้น แพทย์ผู้ชันสูตรได้ให้ความเห็นว่าของเหลวดังกล่าวเป็นของเหลวที่เกิดจากกระบวนการเน่าของศพ ซึ่งได้เปรียบเทียบกับเคสอื่นๆที่มีสภาพศพเน่าเหมือนกันแล้ว ก็จะพบของเหลวในลักษณะเดียวกัน จึงไม่ยืนยันว่าของเหลวที่พบ สิบ ซีซี นั้นคืออาหาร พยานหลักฐาน คณะทำงานได้มีการสอบสวนสัมภาษณ์พยานแวดล้อมต่างๆไปแล้วจำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ ปาก และได้สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปาก สอบผู้เชี่ยวชาญ สิบสาม ปาก เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ บุคคลต้องสงสัยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัวอย่าง ทำให้ได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดหลายประการแล้ว แต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ และจากการเก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดี มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม ชิ้น ซึ่งเป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุจุดพบศพบนภูเหล็กไฟจำนวน สิบหก ชิ้น ซึ่ง สิบหก